เรากำลังจะไปโกเบกันค่ะ
ซื้อของกินตลอดเวลา
กินไอติมตลอดเวลา รีวิวอะไรแม่
รีวิวขนม
มีร้านอาหารจีนเยอะแยะ ขายซาลาเปา ขายหมูแดงอะไรอย่างงี้นะ โอ้ยขายน่ากินมาก โอ้เป็ดปักกิ่งน่ากินมาก น่ากินมาก มันโรยกรีนทีนะคะ
เค็มมากน้ำจิ้มไม่ไหว
เรากำลังจะไปโกเบกันค่ะ วันนี้นะคะเช่ารถอีกแล้วนะคะ เป็นเอาพาร์ทนะคะ ซึ่งว่าใครที่เช่ารถนะคะก็อย่าลืมเช่า ETC นะคะ ETC เป็นบัตรคล้ายๆ Easy Pass นะคะ ของเมืองไทยก็คือบัตรขึ้นทางด่วน ถ้าเกิดไม่เช่า ETC เนี่ย มันจะยากมากๆเลยในการขึ้นโทเวหรือว่าทางด่วนอะไรเงี้ย เพราะว่าบางที่มันไม่ได้มีแบบคนคอยรับตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เช่ารถก็ต้องเช่า ETC ด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองโกเบกันเลย ซากุระเต็มถนนเลย ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านคิตาโนะอิจินกันนะคะ ซึ่งเป็นย่านที่เขาบอกว่ามีศิลปะผสมผสานระหว่างยุโรปกับญี่ปุ่นนะคะ เป็นย่านที่จะมีบ้านเรือนเป็นสไตล์ยุโรปแบบญี่ปุ่น mix กันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านค้ามากมายนะคะ ร้านกาแฟคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ เราก็มาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นกันจ้า ตอนนี้คือใส่ hood เพราะว่าหน้าเมื่อวานเป็นฝ้าแล้วนะคะ ใครที่อยากจะดูคลิปก็คือดูได้คลิปที่เมืองนาโกย่านะคะ ยอมลงทุนไปเดินถนนคนเดินแบบเก่านะคะ หน้าก็คือเป็นฝ้าเลยจ้ะ โอ้ยชุดแม่น่ารักนะ
ใช่กางเกงคาโก้ที่เขากำลังฮิต
นี่
cargo pants
cargo pants ไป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 สตาร์บัคไม่ใช่เหรอ นี่นะคะแผนที่มันจะมีบ้านหลาย ๆ หลังที่แบบต้องไปถ่ายรูปเลยนะคะ เช่นอันนี้นะคะ เห็นไหมสวยไหมเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายรูปซะหน่อยนะคะ Ben's House นะคะ หรือจะเป็น English House นี่นะคะ Kobe Trick Art Museum นี่ ร้านขนม นี่เทียนหอมเหรอ Kobe Beef Starbucks ก็ยังจะเป็นบ้านสไตล์แบบยุโรปนะคะ คุณแม่กิน Starbucks อยู่นะฮะ ข้างใน Starbucks นะคะ ก็คือแบบสไตล์ยุโรปมาก แล้วก็มานั่งกินวานิลากับคุกกี้นะคะ ลองท้องก่อน กาชาปองแบบเครื่องประดับนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมุกนะ ดูดิ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 เยนนะคะ ซึ่งของที่จะได้จะอยู่ 1,600 ถึง 4,400 เยน ส่วนอันนี้ก็เป็นกาชาปองแบบเครื่องประดับเหมือนกัน แต่ก็จะเล็กลงหน่อยนี่คือ 500 เยน โกเบ Pearl นะคะ เป็นกาชาปอง1,000 เยนนะคะ
ซื้อของกินตลอดเวลา
กินไอติมตลอดเวลา รีวิวอะไรแม่
รีวิวขนม
เป็นแบบ
ของอ้วนทั้งหมด
Section ต้องมี section น้องปั่น พาเที่ยวใช่ไหม section พาแดก
พารีวิวไอติม
มี section พ่อหงุดหงิด
แล้วแม่
Pet of the day
ดู Pet of the Day
เฮ้ย
น่ากินมาก มันโรย green tea นะคะ ร้านนี้น่ารักมาก
ไอ้นี่เขย่าเลยอ่ะ
เดินผ่านแล้วมันเขย่า <laughs> มันอัดเสียงนะ
ครับผม
ร้านไอติมเต็มเลยนะคะ แต่เมืองมันก็น่ารักน่ารักนะวินี่ต้องถ่ายมุมนี้เลย เดินไปกินไปที่แท้ทรูนะคะ ต้องแวะกินนมซะหน่อย บ้านข้างบนน่ารักมากทุกคน อันนี้คือบ้านที่เขาบอกว่าต้องมาถ่ายนะคะ Weathercock House นะคะ ก็คือพยากรณ์อากาศไก่ Weather แปลว่าอากาศนะคะ Cock ก็คือไก่ ซึ่งเขาจะมีไก่อยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะ เราต้องเดินขึ้นไปนะคะ เพื่อจะไป Weathercock House นะคะอุ้ยน่ารักมากทุกคน session ในการถ่ายรูปได้เริ่มขึ้น บอกว่าตัวนี้เหมือนคุณพ่อ พ่อบอกว่าจับพุงจนพุงเขามันเลยอะสงสารน้อง ข้างบนมีซากุระเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคนมาเขียนขอพรขออะไรนะคะ เดินลงมานะคะ เดินไปต่อก็จะเจอบ้านแบบเป็นสถาปัตยกรรมอังกฤษ ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดูบ้านหลังนี้สีสวยมากเลยอ่ะ โกเบคิตาโนชินกัน Victory House นะคะ เหมือนอังกฤษสไตล์อังกฤษ บ้านก็จะเป็นสไตล์ยุโรปแบบเก่าๆเนาะแต่ใครมาก็ควรเอาหมวกหรือเอาอะไรมานะคะ ไม่งั้นน่ะหน้าไหม้ได้ เพราะร้อนเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ เชอร์ล็อกโฮมโกเบ แฟนที่ดีหนึ่งพวกบ้านพวกนี้ก็คือสามารถเข้าได้นะคะ ก็ซื้อ ticket แล้วก็เข้าไปเลย อันนี้นะคะมีป้าย Baker Street นะคะ King of Kings นะคะ อันนี้ก็คือรู้เลยว่าเป็นบ้านสไตล์อังกฤษแน่นอน ใครมาโกเบแนะนำนะคะ เส้นนี้เลยคิตาโนะนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปไชน่าทาวน์โกเบนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ไชน่าทาวน์ค่ะ ไชน่าทาวน์แล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราต้องเดินทางซ้ายลงไปนะจ๊ะที่นี่ที่จอดรถแพงมากนะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแบบ12นาที300นะคะ10นาที300เยนอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างแพงเลยนี่10นาที300อย่างงี้
ก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ
หรอ ซึ่งมันก็จะมีร้านอาหารจีนเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราอ่ะจะต้องถ่ายกับซุ้มประตูตรงนี้แล้วก็ศาลานี้แต่ว่าคนเยอะมากคือถ่ายไม่ได้เลยตึกก็จะจีนๆแบบนี้นะคะ มีร้านอาหารจีนเยอะแยะขายซาลาเปาขายหมูแดงอะไรอย่างงี้นะ นี่ค่ะก็จะมีซุ้มประตูฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะยาวไปเลยค่ะโอ้ยขายน่ากินมากซูชิเนื้อ เป็ดปักกิ่งน่ากินมาก ข้างๆไชน่าทาวน์ก็จะมีถนนคนเดินแบบนี้นะคะก็เป็นที่ช้อปปิ้งวันนี้พามาแบบกรุบกริบไชน่าทาวน์เมื่อกี้เป็ดปักกิ่งน่ากินมากเลยปั่นที่หนึ่ง500 เยนเองอะ
500 เยนค่ะจะได้หนึ่งคำ
หรอแพงไปนะ พี่บิ๊กบอกว่าเราทำเวลาได้ดีมากนะคะพอดี330 เยนนะฮะเหมือนจับเวลามาแล้ว14 นาทีจาก15 นาทีใช่ไหมเลิศพี่วินจะเป็นคนเลือกร้านอาหารนะคะเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังเป็นชาบูเนื้อโกเบแล้วก็มีหมูให้คุณแม่กินนะคะคุณแม่ ร้านนี้ก็คือน่ากินมากทุกคน เนื้อโกเบเยอะมาก น่ากินไหมแม่แต่แม่กินไม่ได้ กินไม่ได้สาเหตุอะไรนับถือเจ้าแม่กวนอิมร้านเนื้อเยอะมากเลยนะคะ โอเคเรามากิน all you can eat นะคะร้านนี้ซานโนมิยะโกเบนะคะอยากกินนิคุร็อกโกนะคะไปเข้าไปเลยคุณปัน ซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะมีตั้งแต่ 4,080 เยน 3,480 เยน แล้วก็ 2,880 เยนนะคะที่เรากินคือ 4,080 เยนนะคะก็จะมีเนื้อแบบนี้ค่ะวากิวริบนะคะซึ่งถ้าเกิดจะเป็น 3,480 ก็จะมีแบบพวกนี้ให้กินด้วยนะคะ ลงแล้วนะคะอันนี้ก็ส่วนไหนก็ไม่รู้ อุ้ยอันนี้น่ากินมาก นั่งรอกินแล้วอะ
จริงๆมันจะกินเลย
ใช่กินได้เลยจ้ามา ลองจิ้มน้ำจิ้มเขาก่อนนะคะ
เค็มมากน้ำจิ้มไม่ไหว
<laughs> น้ำจิ้มเค็มมากกินแค่เนื้อนะคะ
น้ำจิ้มใส่อร่อย
เพราะเนื้อเขาโรยเกลือมาแล้วด้วย หอม ต้องกินกับบีบิมบับนะทุกคนอร่อย เป็นการกินบีบิมบับที่เซ็กซี่มากใจเกาะอกจ้าเขาไม่ได้คิดว่าแบบจะถอดเสื้อโค้ทไงคลิปนี้นะคะจะเป็นรีวิวอาหารแบบไม่พูดชื่อเนื้อนะคะเพราะว่าเขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยจ้ะอธิบายค่อนข้างยากนะคะ เราจะลองกินเนื้อส่วนนี้ มันเป็นเนื้อส่วนที่ไม่มันนะคะจะได้รสชาติเนื้ออันนี้นะคะจะเป็น short rib นะคะ เตานี้ก็คือรวมของอร่อยนะคะ พี่วินยำนะคะ
A few moments later.
ทุกคนตอนแรกเราจะมานี่ค่ะ อันนี้ก็คือโกเบพอร์ตทาวเวอร์นะคะ แต่ว่ามันปิดจ้า อีกแล้ว ชอบมาตอนปิดอีกแล้วนี่นะคะเขาเรียกว่า Harbor Land นะคะ ซึ่งจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ shopping mall รวมถึงชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโกเบนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ ห้างนะคะ เช่นยูเมอินะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้างหนึ่งจ้ะ คิตตี้ สตูปี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นอารมณ์เหมือน Pier 39 ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ก็คือแบบให้เดินเดินอย่างนี้แต่พ่อ ใช่ไหมคล้ายๆ น่ารักมากเหมือน Pier 39 เลยที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ตอนแรกที่คิดอะคิดว่าเป็นเมืองโกเบเป็นเมืองแบบ ก็ไม่ได้เจริญขนาดนี้ อันนี้คือเจริญตึกแบบแน่นนะคะ แต่ว่าเสียดายที่แบบโกเบพอร์ตตรงเนี้ย เขาปิดซ่อมแซมนะคะ ไม่งั้นก็คงได้ถ่ายรูปเนาะเสียดาย ร้านนี้ขายฮอทดอกนะคะ น่ากินมาก ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายขนมของคาลบี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมี chips ของคาลบี้ให้ดู ดูดิเป็น chips แล้ว chips ซาดช็อกโกแลต ไม่ก็เป็นของคาราบี้นะคะ เอาสำเนียงญี่ปุ่นคาราบี้
Tabbii.
<laughs> อันนี้เป็นที่ของตัวการ์ตูนนะคะไบกี้แมน น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ museum จริงด้วยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ขายอุลตร้าแมนทั้งร้านเลยทุกคน อุลตร้าแมนเวิลด์ นี่จ้า เรามากิน ร้านนี้นะ กิน green tea น่ารักมากเลยร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่น น่ารักมาก อันนี้ของแทบ น่ากินสุด แม่หน้าเหมือนแบบอยากจะแย่งกินแต่ก็แบบจริงหรอมันอร่อยหรอทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันจะอร่อยหรอ อยากชิมแหละอยากชิมแหละรู้ ฉันลืมกล้องไว้เกือบไม่ได้ดูคลิปแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทิ้งวิธีการทำมาหากินเลยนะคะท่านผู้ชม
เกือบหมดแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดกันอีกที่หนึ่งนะคะก่อนที่เราจะกลับโอซาก้านะคะทุกคน plan ค่อนข้างล่มนะคะเนื่องจากแดดที่ร้อนมากตอนแรกเราจะไปเที่ยวสวน herb ใช่ไหมอย่างที่บอกมันเป็นสวนแล้วก็คือต้องนั่งกระเช้าสลิงขึ้นไปข้างบนแล้วบิ๊กบอกขับรถขึ้นไม่ได้พอเราพยายามจะขับขึ้นไปแต่จริงๆมันขับไม่ได้นะคะคือมันต้องจอดข้างล่างแล้วก็นั่งกระเช้าสลิงขึ้นไปแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวก่อนกลับโอซาก้าเราจะแวะวัดสักวัดหนึ่งก่อนนะคะซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดดังนะจ๊ะเดี๋ยวไปวัดกันก่อนค่ะถึงแล้วค่ะวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะคะน้อง
อิโนมิยะเอบิสึค่ะ
โอเค เป็นศาลเจ้าชินโตในนิชิโยมิยะจังหวัดเคียวโงะประเทศญี่ปุ่นเป็นศาลเจ้าหลักแห่งนิกายเอบิสึว่ากันว่ามีศาลเจ้าประมาณ 3,500 แห่งชาวบ้านเรียกว่าอาเบซานนะคะ ศาลเจ้าค่อนข้างใหญ่เลยนะคะเป็นศาลเจ้าแบบไม่ได้คนเยอะมากไม่ได้แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบจ๋าๆสวยนะคะมาถ่ายรูปกันได้ดูดิ มีนี่น่ารักมากเลยอะสวนญี่ปุ่นกำลังสวดกันอยู่นะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็โชคดีโชคดีปังๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ lucky love lucky game ทุกๆคนเลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นวัดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะทุกคนจริงๆเดินเข้าไปได้ข้างในอีกนะแต่ว่าเราคงแบบอยู่กันประมาณเท่านี้นะคะสวยมากดอกไม้แบบ ต้นไม้ที่นี่เขาดูสวยอะ หินสวยมาก พอมัน combination กับต้นไม้แล้วแบบสวยอะเขาบอกว่ามีวัดอยู่ภายใต้นิกายเนี้ย 3,500 วัดนะคะหามุมถ่ายรูปให้ลูกสาว นี่ปลาอะไรอะปลาคราฟ เยอะมากตัวใหญ่มาก
รู้ไงมันเป็นผู้ชาย
ปลาค่ะก็ได้ โอเคสำหรับวัดนี้นะคะแทบชอบมากๆเลยทุกคนเพราะว่าตรงมุมสวนนะคือถ่ายรูปสวยอย่างแรกนะคะแล้วก็เป็นวัดที่ร่มเย็นนะคะคนไม่พลุกพล่านด้วยนะคะใครที่แบบจัดทริปมาโอซาก้าหรือมาโกเบนะคะก็แวะมาที่วัดนี้ได้นะคะบอกเลยว่าเป็นแบบวัดที่เงียบสงบแล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทริปโกเบ1วันนะคะก็ขอจบไปเท่านี้นะคะแล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย